ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางหวยลาวนะครับพี่น้อง สูตร 4 ตัวเด่นนะครับผมเนาะ ครับพี่น้อง คลิปที่แล้วกับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเนาะ ของวันที่ 24 นะครับ บ่าวหลองกะในสูตรนี้ก็เข้า 2 ตัวเด่นเลยนะครับพี่น้อง มี 4 ตัวเด่น แต่ว่าบ่าวหลองฟันกับรูดเนาะ ฟันกับรูดไป 2 กับ 5 นะครับเนาะ กะเพิ่นมานะครับ แต่ว่าสองคู่บ่าวหลองจับบ่ถืกนะครับ บ่าวหลองให้ 22 นะครับ เพิ่นก็ออก 21 เนาะ บ่าวหลองให้ 25 เพิ่นก็ออก 15 นะครับเนาะ ในชุดเลขล่างชุด 6 ตัวนะครับเนาะ 15 นะครับ ครับพี่น้อง กะเดี๋ยวสูตรนี้ก็เฮามาตามต่อนะครับเนาะ นะครับผม ว่ามาเบิ่งนะครับ ตัวเด่นว่าบ่าวหลองงวดนี้สิมีหยังนะครับผม 4 ตัวเด่นนะครับ มี 9 นะครับ มี 2 มี 0 นะครับ แล้วก็มี 5 นะครับผม นะครับ มี 9 มี 2 มี 0 มี 5 นะครับ ส่วนจับคู่ 2 ตัวนะครับ จับคู่ 2 ตัวก็จะเป็น 29 นะครับ 20 นะครับ 25 เนาะ เป็น 25 59 นะครับ ก็ 05 เนาะ 02 03 09 นะครับ 09 เนาะ 29 20 25 นะครับ 59 05 แล้วก็ 09 นะครับ ส่วนตัวกันนะครับ ตัวกัน ก็จะมี 99 เนาะ จะมี 99 มี 99 แล้วก็ 00 นะครับเนาะ นะครับ ตัวกันก็มี 99 กับ 00 นะครับ ส่วนตัวเด่น ตัวเด่นเนาะ เด่นฟันรูดนะครับ ตัวเด่น ตัวรูดเนาะ งวดนี้ก็ ตัวเด่น เด่นที่ 9 นะครับ เด่นที่ 9 รูด 0 นะครับเนาะ นะครับ ในแนวทางหวยลาวสูตร 4 ตัวเด่นนะครับ ของบ่าวหลองนะครับ ผู้ใดมักกะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง กะคือเก่าแล้วครับพี่น้อง คำเตือนกะนะครับ กะบ่าวหลองกะตัวเลขนะครับ ได้มาจากการคำนวณนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่น้องเนาะ บ่าวหลองก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ บ่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเด้อครับผมเนาะ นะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิง เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ส่วนเนาะ สี่ตัวเด่นบ่าวหลองกันนี่แหละครับ บ่าวหลองก็มัก 0 กับ 9 นะครับ งวดนี้เนาะ นะครับ ส่วน 2 ตัวนะครับ 2 ตัวเด่นนะครับ 2 ตัวเด่นที่บ่าวหลองมักกะ ก็จะมี 29 นะครับเนาะ มี 29 กับ 09 เนาะ นะครับ แล้วก็หรือว่าอาจสิเป็น 99 ก็ได้นะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบของบ่าวหลองเด้อครับ ที่บ่าวหลองวงไว้ให้นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณารับชมเบิ่งนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ มักไผมักมันนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้กะบ่าวหลองก็ขอลาพี่ๆ น้าๆ ทุกคนเพียงส่ำนี้เด้อครับเนาะ ก็ได้เจอกันคลิปหน้านะครับ ในสูตร 2 เม็ดเนาะ ว่าสิมีเปลี่ยนแปลงจากคลิปเดิมหรือเปล่านะครับเนาะ ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้าๆ ทุกคนมีโชคมีลาภกันเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองหน่อยเด้อครับผม ครับผม สวัสดีครับ